สวัสดีจ้าพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ๆขาพี่ๆท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่หรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์นะพี่นะ 0840659180จ้ะมาจากพี่จ๋ารายการแรกนะ พี่จ๋ารายการแรกหนูได้เป็นพระบูชาหลวงพ่อกวยมานะพี่นะสวยงามมากพี่ขานะคะ เขียนว่าหลวงพ่อกวยพี่นั่นนะคะ สภาพก็จะเก่าๆสวยๆอย่างนี้นะคะ พี่ด้านหลังจะเขียนว่าวัดโกสิตารามจังหวัดชัยนาทนะ ใต้ฐานพี่จ๋าจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่มียันนะเป็นแผ่นทองนะ มียันเป็นแผ่นทองพระบูชาองค์นี้หนูให้ในราคาอุ้ยขอโทษจ้ะหนูให้ในราคา 1,500 บาทพี่ 1,500 บาทพี่จ๋าถ้าเกิดว่าสนใจยังไงแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะ พี่โทรหาหนูพี่โทรหาหนูหรือ add ไลน์นะพี่นะ 0840659180จ้ะ 1,500 บาทพี่จ๋าปลายทาง 50 บาทนะนะคะวัดโฆสิตารามพี่นะจังหวัดชัยนาทพี่นะคะ เป็นพระบูชาหลวงพ่อกวยใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้พี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆนะพี่นะรายการนี้ 1,500 บาทพี่นะคะ รายการนี้เปิดไว้ 1,500 บาทพี่นะปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจากพระบูชาหลวงพ่อกวยจ้ะโอเคจ้ะพี่เดี๋ยวดูองค์เล็กๆกันต่อนะ เนี่ยจ้ะ องค์เล็กๆจะพี่จ๋าสวยไม่แพ้นะสวยไม่แพ้งามมากพี่ องค์เล็กๆจะประเดิมได้เป็นตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่าพี่ เป็นตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่าพี่นะตะกรุดพ่อโพวัดคลองหมาเน่านี่ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดเก่าเชือกถักอย่างนี้เลยจ้ะพี่นะคะ จะเป็นตะกรุดเก่าๆเชือกถักอย่างนี้เลยนะพี่นะคะ 1,000 บาทพี่ปลายทาง 50 บาทจ้ะ รูนี้สามารถมองทะลุเห็นกันได้นะพี่นะนะคะ สามารถมองทะลุเห็นกันได้ 1,000 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้เป็นเบี้ยแก้เก่าพี่ อันนี้700 บาทจ้ะ เบี้ยแก้นี้ไม่ทราบหลวงพ่อนะพี่นะแต่รู้ว่าเก่ามากพี่นะคะ700 บาทพี่นะคะ ปลายทาง 50 บาทพี่นะ เป็นเบี้ยแก้เก่าไม่ทราบที่จ้ะส่วนรายการนี้พี่ขาเป็นกุมารหลวงพ่อกวยพี่600 บาทจ้ะนะคะ ดูเนื้อพี่มันแบบสวยงามมากพี่นะคะพลาสติกเก่าเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่นะ600 บาทพี่ปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทกุมารหลวงพ่อกวยจ้ะ พี่จ๋าหุ่นพยนต์จ้ะหุ่นนะหุ่น อันนี้500 บาทจ้ะ รายการนี้แม่ค้าไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ ไม่ทราบว่าท่านใดปลุกเสกด้วยค่ะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้เลยจ้ะนะคะ500 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้เป็นเม็ดขนุนพี่นะ เม็ดขนุนหน่วงๆไม่ทราบหลวงพ่อเช่นกันพี่600 บาทจ้ะนะคะ เป็นของเก่าของเก็บโบราณนะพี่นะของเก่าของเก็บโบราณพี่นะคะ600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ขาเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อปานจ้ะพี่นะคะ เขียนว่าหลวงพ่อปานพี่นะนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นนะคะพี่ นะคะมีสิงห์นะพี่ไอเสืออะไรเขาเรียกอะไรสิงห์หรือเสือไม่จำไม่ได้พี่นะคะแล้วก็มีตาปั๊มมีเศษผ้าจีวรพี่ 1,500 บาทจ้ะ มีตาปั๊มมีเศษผ้าจีวรแล้วก็มีเสือหลวงพ่อปานพี่นะคะชัดไหมจ๊ะพี่จ๋ามองอยู่ในกรอบพลาสติกมองยากนิดนึงนะพี่มีรอยจานนะถ้าเกิดพี่ๆคนไหนสนใจนะพี่นะแล้วภาพไม่ชัดนะพี่โทรหาหนูหรือ add ไลน์ก็ได้พี่ 084-065-9180 จ้ะ พี่จ๋า 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะปลายทาง50 บาทพี่นะภาพไม่ชัด add ไลน์จ้า พระงั่งตาแดงพี่700 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระงั่งตาแดงพี่นะสภาพก็จะเก่าๆสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ดูกันเอาเองนะพี่นะนะคะ รายการนี้700 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นตะกรุดพร้อมเหรียญเจ้าสัวปู่บุญพี่ ตะกรุดก็จะสวยๆเก่าๆอย่างนี้พี่นะคะเป็นเหรียญเจ้าสัวปู่บุญนะพี่นะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ รายการนี้ขอไว้ที่700 บาทพี่นะปลายทาง50 บาทพี่นะคะ ภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมพี่ด้านหลังมีรอยจานนะหลังเหรียญเจ้าสัวปู่บุญมีรอยจานตะกรุดก็จะมีลงรักเป็นรอยแตกๆร้าวๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะอันนี้ได้มาสภาพนี้พี่รายการนี้700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นเหรียญพร้อมตะกรุดหลวงปู่ทิมพี่นะเป็นพระหน้าปกพี่700 บาทเช่นกันจ้ะ อันนี้คือขอบเหรียญพี่นะนะคะ สวยงามมากพี่นะคะเป็นหลวงปู่ทิมพี่นะคะ เป็นตะกรุดอย่างนี้เลยค่ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะพี่นะสวยงามมากพี่นะคะ700 บาทเช่นกันนะพี่นะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อกลวยแต่ส่วนตัวแม่ค้าไม่ค่อยมีความรู้นะดอกนี้หนูขอไว้ที่700 บาทพี่ดอกนี้กี่700 บาทพี่นะนะคะ สภาพเก่าๆสวยๆพี่นะคะ700 บาทจ้าส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นแหวนเก่าเชือกถักลงรักไม่ทราบหลวงพ่อพี่ไม่ทราบหลวงพ่อนะพี่นะพี่จ๋ารายการนี้นะหนูให้ในราคา500 บาทจ้ะ หนูให้ในราคา500 บาทพี่นะคะปลายทาง50 บาทพี่เป็นแหวนเก่าไม่ทราบที่นะแหวนเชือกถักจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่เช่นกันจ้ะ500 บาทจ้ะปิดตาองค์นี้หนูให้ในราคา500 บาทพี่นะปลายทาง50 บาทพร้อมโอนทางร้านบริการจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะทางร้านจัดส่งโดยไปรษณีย์ไทยนะพี่นะจัดส่งด่วนทุกรายการจ้ะพี่ ส่วนรายการนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อฤาษีลิงดำพี่เล่มนี้800 บาทจ้ะ นะคะพี่เขียนว่ามีดหมอชาตรีนะอันนี้คือสันมีดพี่นะนะคะ อันนี้คือสันมีดไม่จะเป็นทรงปลายแหลมพี่นะคะอีกฝั่งเขียนว่าวัดท่าซุง3535นี้ไม่ทราบว่าย่อมาจากตัวอะไรพี่คะนะคะ ได้มาสภาพนี้พี่รายการนี้800 บาทจ้ะ เล่มนี้800 บาทพี่นะปลายทาง50 บาทพี่นะคะเป็นมีดหมอชาตรีของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะสภาพก็จะเก่าๆสวยๆอย่างที่คุณลูกค้าเห็นพี่800 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่จ๋านะคะ สวยงามมากพี่มีรอยจานนะมีดเล่มนี้เป็นของหลวงพ่อกวยพี่วัดโกสิตาราม ตรงปลายจะมีตะกรุดอยู่3ดอกพี่ตรงปลายจะมีตะกรุดอยู่3ดอกแบบนี้นะพี่นะนะคะก็สภาพจะเก่าๆสวยๆอย่างที่คุณลูกค้าเห็นพี่นะคะ ถ้าเกิดสนใจรายการไหนนะพี่นะและภาพไม่ชัดภาพไม่ทันไหมคะไปไว้ภาพเบอร์ตามไม่ทันพี่ add ไลน์นะ 0840659180 จ้ะสภาพด้านในมีดก็จะเป็นทรงปลายแหลมพี่เป็นทรงปลายแหลมพี่นะเป็นพระแม่ธรณียืนม้วนผมพี่นะคะอันนี้คือสันมีดพี่นะคะ รอยจานอักขระยันอักขระชัดเจนพี่นะสวยงามมากพี่นะคะเล่มนี้ 1,500 บาทจ้ะพี่เล่มนี้ 1,500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทพี่นะคะ สภาพมีดก็จะเก่าๆสวยๆอย่างที่คุณลูกค้าเห็นนะพี่นะนะคะ สวยงามมากพี่เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะพี่นะนานๆจะมีแบบนี้มาจะพี่ขายนะคะ เป็นพระแม่ธรณียืนม้วนผมหรือยืนก้าวผมนะพี่นะอันนี้ก็ไม่มั่นใจเช่นกันพี่ขายนะคะ 1,500 บาทพี่สำหรับมีดรายการนี้นะหลวงพ่อกวยนะ ส่วนรายการนี้พี่จะเป็นหนุมานปู่ทิมพี่นะคะ ต่อโค้ดเลข3ตรงหน้าอกจะมีอาเศษผ้าจีวรดำๆนี้ไม่ทราบพี่ ดำๆนี้ไม่ทราบจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ รายการนี้พี่500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทนะหนุมานปู่ทิมส่วนรายการนี้พี่จ่ายเป็นพระท่ากระดานเนื้อสนิมแดงพี่รายการนี้สวยงามมาก ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรพิมพ์เปลวไฟหรือพิมพ์อะไรนะแต่รู้ว่าเป็นพระท่ากระดานเนื้อสนิมแดงพี่อยากจะบอกว่ารายการนี้สวยงามมากพี่ อยากจะบอกว่ารายการนี้สวยงามมากพี่จ่าย850 บาทจ้ะ850 บาทพี่ปลายทาง50 บาทภาพไม่ชัด add ไลน์พี่นานๆจะมีมานะพี่นะเป็นพระท่ากระดานหายากนะยุคนี้หายากมากนะพี่ขาที่จะเป็นพิมพ์แปลกๆอย่างนี้นะ800 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อกวยพี่เป็นไม่ใช่ขอโทษจ้ะพี่เหรียญวัดกาหลงค่ะพี่นะคะหลวงปู่สุดหรือเปล่าพี่วัดกาหลงนะคะพี่จ๋ารายการนี้700 บาทนะ รายการนี้700 บาทพี่เริ่มกรอบพลาสติกมาเลยว่าต้องไปจ้างเขาเลื่อมค่ะพี่ขายนะคะส่วนเหรียญนี้เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นพี่600 บาทจ้ะมี3ห่วงนะสามารถใส่ห่วงได้3ห่วงพี่แต่อันนี้แม่ค้าได้มาแค่2ห่วงคุณลูกค้าไปหาห่วงใส่เพิ่มได้จ้ะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะอายุครบ100 ปีนะพี่นะคะพศนะพี่นะ2414ถึง291อะไร14มั้ง หรือ1 หรือ2514ไม่รู้พี่นะคะ600 บาทจ้ะพี่ดูความเก่าของเหรียญนะส่วนรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวพี่600 บาทจ้ะ เหรียญพ่อท่านเขียว600 บาท2513พี่ท่านเขียวทางใต้ไม่เอ่ยนะคะ600 บาทจ้ะพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐพี่500 บาทจ้ะ เป็นเหรียญพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐพี่นะคะรายการนี้500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะ พี่จ๋าหลวงพ่อพรหมพี่500 บาทจ้ะพศ2513พี่นะคะหลวงพ่อพรหมพี่นะคะ ขอบจะเป็นอย่างนี้พี่นะคะได้มาสภาพนี้เขียนว่าด้านหลังเป็นหลังยันและเขียนว่าวัดช่องแคพี่500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พ่อไปพี่เหรียญหล่อพ่อไป500 บาทจ้ะ สวยงามมากพี่นะคะ เก่ามากพี่นะคะ500 บาทจ้ะ25 ศตวรรษพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ความเก่าไม่ต้องพูดถึงนะพี่นะสนใจยังไงภาพเพิ่มเติมได้พี่ 0840659180จ้ะปิดตาแร่บางไผ่ไม่ทราบพิมพ์พี่600 บาทจ้ะ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่อันนี้แม่ค้าไม่ทราบพิมพ์อันนี้แม่ค้าไม่ทราบพิมพ์พี่600 บาทจ้ะ พระกิ่งถือบัวพี่พระกิ่งถือบัวก็500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระกิ่งถือบัวนะคะ สภาพเก่าๆสวยๆพี่500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้รูปหล่อหลวงพ่อหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟพี่ รูปหล่อพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟพี่500 บาทเช่นกันพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์ได้เลยนะ 0840659180จ้ะ ปิดตาค่ะพี่ไม่แน่ใจว่าปู่นาคหรือเปล่าพี่นะหนูไม่แน่ใจว่าเป็นปู่นาคหรือเปล่าถักลวดเก่าๆพี่ถักลวดเก่าๆนะดูไม่ออกนะพี่ขานะคะเป็นเนื้อแม่กระพัดพี่เป็นเนื้อแม่กระพัดพี่จาก600 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะปิดตาชีโบพิมพ์กบพี่ปิดตาชีโบพิมพ์กบนี้500 บาทจ้ะนะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะรูปหล่อพ่อเงินพี่ รูปหล่อพ่อเงินนี่500 บาทนะพี่นะนะคะปลายทาง50 บาทพี่นะคะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบเป็นพิมพ์อะไรนะพี่นะ500 บาทจ้ะปิดตาหลังแบบก็500 บาทเช่นกันพี่นะคะ พ่อแก้วัดเครือวันพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ500 บาทจ้ะเต่าพี่เต่า500อันนี้เต่านี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ เริ่มกรอบนะพี่นะเปิดหน้าเปิดหลัง600 บาทจ้ะ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกพี่นะคะ หลังยันพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่ส่วนรายการนี้พี่ เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่พี่นะคะ เป็นเหรียญเก่าโบราณนะพี่นะไม่ทราบหลวงพ่อพี่เหมือนมีรอยจานนะ รายการนี้500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะ ปิดตาเก่าไม่รู้ที่พี่600 บาทจ้ะนะคะ เหมือนมีรอยจานพี่นะต้องสังเกตดูดีๆพี่นะคะ600 บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่ออีพี่หวังเชื่อม500 บาทจ้ะ หลวงพ่ออีสัตหีบพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่หลวงพ่อทวดจ้ะพี่นะคะวัดช้างให้นะนะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะอีกฝั่งจะเป็นปู่ทิมพี่นะคะ อีกฝั่งเป็นพ่อทวดปู่เอี่ยมพี่500 บาทเช่นกันจ้ะ นะคะพี่สภาพเหรียญก็จะเก่าๆสวยๆอย่างนี้นะคะพี่2469นะ ปู่เอี่ยมพี่500 บาทจ้ะพ่อกันก็500 บาทพี่นะคะ2469เหมือนกันไอ้2มันละมั้งเนี่ยค่ะ เป็นพ่อกันนะพี่นะนะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่ อะไรนะเขาเรียกนะพระมเหสวนพี่500 บาทจ้ะ นะคะเก่าๆสวยๆนะพี่นะนะคะขอบข้าง ส่วนรายการนี้พ่อทวดฉลุพี่500 บาทจ้ะ เป็นพ่อทวดฉลุพี่นะนะคะได้มาสภาพนี้เลยจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้าเม็ดแตงพ่อทวดพี่600 บาทจ้ะ นะคะ เม็ดแตงพ่อทวดนี่600 บาทพี่นะปลายทาง50 บาทนะจ๊ะโอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะคุณลูกค้าคนไหนสนใจองค์ไหนรายการไหนนะแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะคุณลูกค้าสามารถโทรหาแม่ค้าหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะฝากคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักนะคะพี่ขาช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีจ้า